สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะมีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม นะคะ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์สิบเหรียญเลยนะสิบเหรียญนี่ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะนะอาจจะทำงานเป็นในเรื่องของตัวเลขบัญชีก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ จะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัย การซื้อขายนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงการรับมรดกเกิดขึ้นด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยความฝันความหวังสิ่งต่างๆช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไอเดียโปรเจกต์ค่อนข้างจะเยอะนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ แต่อย่าคิดอย่างเดียวนะ คิดแล้วต้องลงมือทำด้วยนะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จค่ะแปดไม้เท้างานเยอะจริงๆนะคะนะวันนี้คนวันอาทิตย์นะ เรียกว่า ในเรื่องของการงานนี่แปดไม้เท้าเจ็ดถ้วยนะคะ อาจจะต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางนะคะ เรียกว่างานค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะ คนวันอาทิตย์ต้องเรียงลำดับนะคะ ขั้นตอนความสำคัญของแต่ละชิ้นงานให้ดีด้วยนะคะ บางคนมีดวงของการได้เรียกว่าแปดไม้เท้าเนาะขยับขยายกิจการนะคะ อาจจะทำอะไรเพิ่มเติม หรืออาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบเข้ามาไอเดียดีๆเข้ามานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ สนับสนุนนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะ เปิดกิจการเล็กๆทำกิจการเล็กๆภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ การงานวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ การค้าการขายมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าไม่ถึงกับเงียบเหงาซบเซาเนาะแต่การค้าการขายบางคนอาจจะกำลังมองว่าเอ๊ะฉันจะทำอะไรเพิ่มดีนะคะ ในช่วงนี้เนาะอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบอาจจะมองสินค้าตัวใหม่มานะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันอาทิตย์นะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่เจ็ดถ้วยนะเรียกว่าหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะนะบางคนใช้เงินเกินตัวนะคะบางคนทำงานวันละสองร้อยใช้สามร้อย สี่ร้อยนะคะนะแต่ก็ยังเรียกว่าเอาตัวรอดได้นั่นเองนะคะการเงินเรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางด้วยนะคะในวันนี้นะ ถ้าในเรื่องของความรักถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยกันเริ่มต้นใหม่กันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยเรียกว่าอาจจะโสดไม่สนิทนะเรียกว่าอาจจะคบหลายคนคบซ้อนคบไว้เผื่อเลือกนะคะหรือบางคนก็คุยไปเรื่อยนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคนวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งนะคะนะเรียกว่าสุขภาพร่างกายโดยภาพรวมเนี่ยแข็งแรงดีนะคะแต่หกไม้เท้าขึ้นมานะหกไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะใครที่รอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันการบรรจุงานนะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะหกไม้เท้านี้เรียกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะจะได้รับข่าวดีเนาะเรียกว่าจะมีชัยชนะเกิดขึ้นนะคะหรือถ้าในช่วงนี้มีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะเรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะดวงมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์ มีเลขเจ็ดมีเลขแปดและเลขหกนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญดวงดีดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชคนะคะหนึ่งเหรียญนี้เป็นไพ่ของความดวงดีความโชคดีนะคะการได้รับข่าวดีการที่มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะหรือบางคนมีดวงของการเล่นหุ้นการลงทุนเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเดวิลนะมีความทะยานอยากอยากมีอยากได้นะคะกิเลสตัณหาราคะเต็มไปหมดเลยนะบางคนเกี่ยวข้องกับงานเทาๆธุรกิจสีเทาๆงานกลางคืนนะคะบางคนปล่อยเงินกู้บางคนต้องไปกู้เงินเขานะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดีดูให้รอบคอบด้วยนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์บางคนก็เรียกว่าเสือนอนกินนะ เนี่ยเห็นไหมคะหนึ่งเหรียญเนาะเรียกว่ารับทรัพย์รับโชคทั้งวันเลยนะคะนะเรียกว่าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเล่นหุ้นนะคะการค้าขายมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่าบางคนอาจจะกำลังคิดนะคะอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะไอเดียโปรเจกต์ช่วงนี้นะคะเรียกว่ามีความคิดริเริ่มที่ดีนั่นเองนะคะบางคนอาจจะทำไร่ทำสวนนะเออเห็นไหมบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำไร่ทำสวนนะคะแล้วก็มีในเรื่องของผลผลิตรายได้ที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันจันทร์นะเป็นความรักที่ดีนะคะแฮปปี้เลยทีเดียวข้าวใหม่ปลามันนะคะนะเหมือนกับวันแรกที่รู้จักกันเลยนะ Devil นะคะส่วนคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักนะคะนะบางคนอาจจะได้พบรักเพศเดียวกันนะคะรวมถึง Devil นะคะนะเรียกว่าอาจจะพบรักในสถานที่กลางคืนสถานที่อโคจรนะคะก็ได้ด้วยนะคะ Devil เนี่ยมันมีในเรื่องของการสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียตัวเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องของท้องลำไส้ด้วยนะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมาเนาะ ช่วงนี้อาจจะจัดหนักนะคะนะ สามเหรียญนะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายนะคะ สามเหรียญนี้เป็นการเงินที่แบบเราอาจจะไปขอยืมเอ่อขอหยิบขอยืมเงินคนอื่น หรือว่าคนอื่นอาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินก็เราเราก็ได้นะ บางคนอาจจะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็จริงเนาะ แต่ก็ต้องต้องใช้ไปต้องจ่ายไปต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆไปนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขห้า มีเลขศูนย์ และเลขสามนะคะ สำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ คนวันอังคารนะคะ The Empress เป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ The Empress เป็นไพ่ของคุณหญิงคุณนายนะ เรียกว่ามีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะคะนะ รวมถึงดวงมักจะมีผู้ใหญ่นะคะ อุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ คนวันอังคารนะอัศวินเหรียญนะคะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะ อัศวินเหรียญนี้รับทรัพย์รับโชคนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ดีเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะ หรือบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะนั่นเองนะคะ สามไม้เท้านะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ หรือสามไม้เท้าอาจจะมีในเรื่องของงานอีเวนต์นะคะนะ งานเดินทางไปติดต่อประสานงานกับลูกค้านอกสถานที่นะคะการงานวันนี้หมอฟ้ามองว่าคนวันอังคารนะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีนะคะ เรียกว่าการงานราบรื่นดีเนาะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะ รวมถึงนะคะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของเอ่อการที่แบบอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีในเรื่องของงานที่แบบ ที่สร้างรายได้ที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าคนวันอังคารการเงินเรียกว่าค่อนข้างจะแบบมีความดวงดีเกิดขึ้นนะคะ บางคนมีการเงินที่แบบได้มาจากหลากหลายช่องทางนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนวันอังคารนะ The Empress เนี่ยเรียกว่าเป็นไพ่ของการที่แบบเอาเป็นความรักที่ดีนะคะนะ สามีเลี้ยงดีเอาใจใส่ดูแลดีนะคะ หรือใครที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีดวงของการตั้งครรภ์กันให้กำเนิดนะคะ คนโสดมีดวงของการสละโสดการได้พบรักค่ะสุขภาพนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนนะคะนะ โรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ หนึ่งถ้วยเห็นไหม หนึ่งถ้วยมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดการได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ ในวันนี้นะ หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะคะ คนวันอังคารนะคะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจากอายุคุณแม่นะคะหรือขอพรนะคะในสายพญานาคเนาะเออเรียกว่าแม่แม่ย่าศรีปทุมมานะคะจะให้ในเรื่องของโชคลาภค่ะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขสามมีเลขหกมีเลขสามและเลขศูนย์นะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้างสองไม้เท้าสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะสองไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะค้าขายในโลกออนไลน์สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์นะหรือบางคนนะคะสองไม้เท้านะอาจจะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนะคะคนวันพุธเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มองการไกลเนาะมองไปถึงเอ่อเรียกว่าในเรื่องของอนาคตนั่นเองนะคะ ห้าไม้เท้าการงานช่วงนี้คนวันพุธนะค่อนข้างจะอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะงานเยอะงานมากนะคะนะอาจจะมีบ้างการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะมีปัญหากันความไม่เข้าใจกันนะคะความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะแต่ก็จะแบบก็จะไกลเกลี่ยเคลียร์ได้นะเรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอาจจะมีในเรื่องของไอเดียใหม่ๆเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆความริเริ่มความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าคนวันพุธเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะเรียกว่าเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะคะนะหรือบางคนนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาไปจัดการปัญหาของคนอื่นด้วยนะคะนอกจากปัญหาของตัวเองแล้วนะคะเรียกว่าการงานนี้ประสบผลสำเร็จดีก็แล้วกันเนาะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะหรือบางคนอาจจะได้งานที่แบบไม่ตรงกับสายงานที่แบบตัวเองเรียนมาก็ได้ด้วยนะเพราะเมจิกเชียนนะคะเรียกว่าเรียนมาอย่างทำงานอีกหนึ่งอย่างนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบเป็นนักพูดนักบรรยายนะคะนะนักวิชาการนะคะนะเป็นที่ปรึกษาก็ได้ด้วยนะคะส่วนการเงินเนี่ยเรียกว่าคนวันพุธนะการเงินหาเงินเก่งนะคะหมดหมดหาได้นะคะเรียกว่าเอาตัวรอดได้ค่ะส่วน คนวันพุธเนาะถ้าการเงินเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบถูกคนรอบข้างเบียดเบียนบ้างนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วเรียกว่าความรักมีบ้างปัญหาระหองระแหงกันนะคะนิดนิดหน่อยหน่อยปัญหาจุกจิกหัวใจเท่านั้นเองนะคะเรียกว่าโดยภาพรวมก็ยังเป็นความรักที่ดีเนาะถ้าคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะหรือบางคู่บางคนอาจจะแบบอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันนะสถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันพุธนะคะ อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเท่านั้นเองนะจ๊ะ บทสรุปของไพ่หกดาบนะหกดาบนี้เรียกว่าอะไรอะไรมันจะค่อยเป็นค่อยไป อะไรอะไรมันจะดีขึ้น หรือว่าอะไรอะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นนะคะหกดาบเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ของคำว่าการเวลานะคะ เพราะฉะนั้นการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยาทุกอย่างนะคะ การเวลานะคะจะเป็นเครื่องที่บ่งชี้นะคะนะสถานการณ์สิ่งต่างๆที่อาจจะแบบเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ รวมถึงหกดาบนะคนวันพุธนะคะ เรียกว่าบางคนมีดวงของการได้เดินทางด้วยนะคะนะได้เดินทางไปในสถานที่ไกลน้ำใกล้ทะเลนะคะ หรือว่าถ้ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานี้เรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหกดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะ อ่าถ้าเป็นตัวเลข ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ตัวเลขจากหมอดูนะ หรือว่าตัวเลขจากโลกออนไลน์นะคะ ลองดูเขาให้ตัวเลขอะไรกันแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสอง มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสหนึ่งดาบนะ หนึ่งดาบนี้ต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ ต้องพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะนะ เรียกว่าหนึ่งดาบนี้ย่อท้อไม่ได้เลยนะคะนะ เรียกว่าต้องสู้อย่างเดียวสู้แล้วจะชนะสู้แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ เรียกว่าไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆเลยนะ หนึ่งดาบวันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องตัดสินใจนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องลงมือไปทำเองนั่นเองนะคะ แปดถ้วยนะคะนะ เรียกว่าช่วงนี้ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะ ทำงานกันจนดึกจนดื่นนะคะ บางคนทำงานเข้ากะบางคนทำงานกันแต่เช้ากว่าจะกลับบ้านก็สามทุ่มสี่ทุ่มกันเลยนะ ช่วงนี้แปดถ้วยนะคะนะ เรียกว่าบางคนกวงกะด้วยซ้ำนะคะ สิบถ้วยเนาะก็เพื่อความสุขนะคะนะ ของคนที่เรารักของคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ เรียกว่าคนวันพฤหัสเป็นคนที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อคนรักนั่นเองนะคะนะหนึ่งดาบนี้เรียกว่าการงานนี้ขยันอดทนนะคะ หนักเอาเบาสู้พร้อมที่จะทำทุกอย่างนะคะรวมถึงสิบถ้วยนะคะ เรียกว่าบางคนนะคะ เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางนะคะ ไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะนะ รวมถึงการงานเป็น การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ย เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ มีบ้างความน้อยความน้อยใจอาจจะเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะแบบน้อยใจเพื่อนร่วมงานจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนเอ่อเราทำงานมากกว่าเขานะคะ หรือบางคนอาจจะน้อยใจหัวหน้างานอยู่นะคะนะ อย่ามัวแต่น้อยใจนะคะนะ เรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ คนวันพฤหัสเนาะ เรียกว่าการเงินนี่กินเก่งทานเก่งนะคะนะ แต่ก็หาเก่งค่ะ เรียกว่าการเงินยังเอาตัวรอดได้นะคะ หรือใครที่การเงินตึงๆมือนะคะ เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แต่จะเป็นจากคนในครอบครัวซะมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยใครที่นอยกันนะคะน้อยน้อยใจกันงอนกันอยู่นะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ แต่บางคู่บางคนเป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะนะเรียกว่าอาจจะทำงานคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าไม่ได้เจอกันเนาะทำงานคนละกะเข้างานคนละกะนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ บางคู่บางคนนี่เรียกว่ามีดวงของการได้พาคู่ครองพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านเนาะหรืออาจจะทำอาหารอร่อยอร่อยทานกันในบ้านก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้ยังโสดอยู่นะคะนะเรียกว่าบางคนก็หันหลังให้กับความรักนะ เรียกว่ารู้สึกเหนื่อยกับความรักเหลือเกินฉันไปละนะคะ สุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ เรียกว่าจะเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะอัศวินเหรียญใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะ จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ หรืออัศวินเหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะ บางคนอาจจะกำลังอยากจะได้ในเรื่องของรถยวดยานพาหนะอยู่นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ หรือตัวเลขจากความฝันนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขศูนย์และเลขหกนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะ Wheel of Fortune เลยนะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่า Wheel of Fortune เป็นกงล้อสมบัติ เป็นความดวงดีความโชคดีนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึง Wheel of Fortune เนี่ยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมการพัฒนาตัวเองนะคะนะหรือใครตกงานว่างงานนี้จะได้งานนะคะ ใครที่มีในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะคะ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ Wheel of Fortune เป็นกงล้อสมบัติจะเกี่ยวข้องในเรื่องของบ้านที่ดินด้วยนะบางบางครั้งอาจจะมีเรื่องของการซื้อที่ดินเปล่านะคะ หรือว่าการขายที่ดินเปล่า การเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนั่นเองนะคะ ห้าเหรียญนะห้าเหรียญนี้เป็นไพ่ของความเหนื่อย เหนื่อยอิดโรยอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ เหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับปัญหา บางคนงานเยอะงานมากนะคะ ในช่วงนี้บางคนเครียดกับงานนะโอ้เรียกว่าอาจจะเครียดกับงานนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบเอ่อหัวหน้างานมอบหมายงานมานะคะทำให้ความรับผิดชอบเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสูง บางทีเรามีความกังวลกดดันตัวเองนะ กลัวว่าจะทำไม่สำเร็จกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ แต่หกถ้วยนะ คุณยังมีเพื่อนมีมิตรที่ดีนะคะ มีคนรอบข้างที่พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support คุณนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะนะแล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะพัฒนานะคะ ศักยภาพความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนั่นเองนะคะรวมถึงหกถ้วยช่วงนี้ถ้ามีปัญหากับใครโกรธกับใครอยู่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ การงานเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะนะมีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะตึงมือเหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะเรียกว่าการเงินตึงมือแต่ก็เอาตัวรอดได้นะคะเรียกว่าดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะหรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ Wheel of Fortune นะมีความดวงดีมีความโชคดีโชคลาภมีเข้ามานะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขเก่าๆจะให้โชคนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะความรักมีบ้างเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยๆนะแต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาเป็นความรักที่ดีได้นะคะเพราะว่าหกถ้วยมันเป็นไพ่ของการอภัยการเริ่มต้นใหม่นะคะนะความรักถ้ารู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะมันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะเรียกว่าเอ่อยังคาราคาซังเนาะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยมีดวงของการได้พบรักนะรักต่างวัยนะคะนะหรือว่าความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมาค่ะ สุขภาพคนวันศุกร์นะคะเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงการลื่นการหกล้มนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการไม่สบายเกิดขึ้นนะความอิดโรยความเหนื่อยความอ่อนล้านั่นเองนะคะ หกเหรียญนะคะดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือการงานนั่นเองนะคะหกเหรียญเป็นไพ่ของคนใจดีเห็นไหมเราใจดีกับเขาเขาก็ใจดีกลับมาเช่นกันนะคะนะเพราะฉะนั้นเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะรวมถึงหกเหรียญนะคะวันนี้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินของตัวท่านได้นะหรือตัวท่านเองอาจจะมีเหตุให้ต้องไปหยิบไปยืมเงินนะคะของบุคคลอื่นนั่นเองนะคะอาจจะเป็น จากคนรักนะคะหรือว่าจากคุณพ่อจากคุณแม่เรานะคะ คนวันศุกร์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะทำบุญกับคนพิการทำบุญกับคนยากไร้นะคะหรืออย่างน้อยๆเช้ามาใส่บาตรทำบุญค่ะ ส่วนตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขศูนย์มีเลขห้ามีเลขหกและเลขหกนะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์คิงดาบคิงดาบนี้เรียกว่าต้องตัดสินนะคะนะมีเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจคิงดาบนี้เรียกว่าพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะการงานนี้เรียกว่าความรับผิดชอบสูงนะคะนะเรียกว่ามีสภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าความเป็นผู้ตามนะคะหรือวันนี้อาจจะมีอะไรให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดด้วยนะคะไพ่เดทนะคะเรียกว่าจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะหรือการงานวันนี้ก็เรียกว่าคุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจเกิดขึ้นนะเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับคนนะคะแต่ก็เรียกว่าภายในใจนี้ไม่ได้ย่อท้อเลยนะพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยนะคะ The World นะคะนะสู้และจะชนะสู้และจะประสบผลสำเร็จนะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะหรือบางคนได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์นะคะการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะบางคนมีดวงของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะไม่ได้แย่ลงนะคะมีบ้างปัญหาอุปสรรคนะคะจุกจิกหัวใจนะคะแต่หมอฟ้ามองว่าไม่เกินความสามารถของชาววันเสาร์นะคะ หรือบางคนใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะหรืออาจจะต้องแบบยื่นอะไรเพิ่มเติมด้วยนะดูมันติดติดขัดขัดอยู่นะคะนะแต่มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคนวันเสาร์นี้หาเก่งนะคะนะคิงดาบนี่เรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่าหนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างเลยเหมือนกันแต่ไพ่เดทเนี่ยหนี้สินอีลุงตุงนางเหมือนกันนะหนี้เก่าๆต้องเคลียร์ต้องต้องจัดการต้องสะสางนะคะแต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้นะคะความดวงดีความโชคดีมักจะเกิดขึ้นเสมอกับชาววันเสาร์นะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคค่ะหรือตัวเลขจากโลกออนไลน์ลองดูนะคะว่าเขาให้เลขอะไรกันนะคะหรือใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะหมอฟ้ามองว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้คนวันเสาร์นะ เรียกว่าบางบางครั้งรักไปช้ำไปรักไปเหนื่อยไปนะคะแต่สุดท้ายแล้วใครที่มีปัญหากันนะหมอฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อภัยให้กันนะคะเพราะไพ่ The World เป็นไพ่ของความรักที่ดีนะคะ เอ่อหรือบางคนก็เรียกว่าเลิกกันไม่ขาดนะมันยังคาราคาซังอยู่นะคะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะได้พบรักนะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะหรือได้พบรักกับพ่อไม้แม่ไม้คนที่เขามีตำหนินั่นเองนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะคนวันเสาร์ Wheel of Fortune นะคะความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นการเริ่มต้นใหม่ไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะโปรเจกต์สิ่งต่างๆหรือ Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการได้รับข่าวดีในเรื่องของที่ดินซื้อขายที่ดินนะคะนะหรือบางคนอาจจะซื้อเพิ่มนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมการขยับขยายนะคะกิจการบ้านที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำห้องพักนะคะห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะความดวงดีความโชคดีจะเกิดขึ้นกับชาววันเสาร์นะคะชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ไหว้สักการะบูชานะคะนะในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการไหว้ขอพรนะคะกับท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือว่าพระแม่กาลีนะคะนะเรียกว่าท่านจะช่วยในเรื่องของการขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะ คนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนตายด้วยนะทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขหนึ่งและเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ